สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาลักษณ์ สุภวงศ์ เลขที่ ยี่สิบสอง ห้องหนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่สอง รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเจ็ดหนึ่งสองสอง วันนี้ดิฉันจะมาอัดคลิปสอนทำเงื่อน มีทั้งหมด ห้า เงื่อนนะคะ แต่อันดับแรกเชือกที่เราได้ใช้ทำเงื่อนก็คือเป็นเชือกลูกเสือสีแดงแบบนี้นะคะ ส่วนวันนี้จะมีเงื่อนอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เงื่อนแรกนะคะ คือเงื่อนพิรอด อันดับแรกเราจับปลายเชือกเลยค่ะ เชือกของเราจะมีอยู่สองด้านก็คือ เงื่อนพิรอดนะคะ ก็คือจะเอาปลายเชือกทั้งสองด้านมาทับกัน คือขวาทับซ้ายแบบนี้นะคะ แล้ววนด้านนี้ลง แล้วขึ้นมาแบบนี้ แล้วซ้ายทับขวาค่ะ แล้วดึงเลยค่ะ แล้วเมื่อเราทำถูกนะคะ เงื่อนของเราจะเคลื่อนได้แบบนี้ค่ะ นี่คือเงื่อนพิรอดค่ะ เงื่อนที่สองนั้นคือเงื่อนขัดสมาธิค่ะ เงื่อนนี้จะทำเป็นห่วงนะคะ ทางด้านซ้ายมือของเราคือจะทำเป็นห่วงแบบนี้นะคะ พอด้านขวามือเราจะนำเชือกพาดไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาเชือกอันนี้มาอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เชือกอันนี้จะอยู่อย่างนี้ค่ะ เราพาดวงไปสอดเข้าไปในวงเลยค่ะ แล้วดึง ดึงแบบแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้เงื่อนขัดสมาธิแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้ค่ะ เมื่อเราขยับแล้วมันก็จะขยับได้เหมือนกันนะคะ จะไม่ตายตัวค่ะ เงื่อนที่สาม เงื่อนบ่วงสายธนู ทำยังไงมาดูกันนะคะ อันดับแรกเราทำเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ หรือทำเป็นวง จากนั้นนำปลายเชือกสอดขึ้น ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดมาอย่างนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าไปในวงเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เงื่อนนี้จะเป็นเงื่อนตายนะคะ คือจะไม่สามารถเคลื่อนได้เมื่อเราทำอย่างนี้ค่ะ นี่คือเงื่อนบ่วงสายธนูนะคะ เงื่อนที่สี่คือเงื่อนประมงหรือว่าหัวล้านชนกันนะคะ เราจะนำปลายเชือกสองด้านมาประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วทำแบบนี้ไปทีละด้านนะคะ แล้วสอด แล้วดึงค่ะ ทำอีกฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเวลาเราลูดก็จะมาประกบกันแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ เราสามารถเอาออกและลูดเข้าอย่างนี้ได้ค่ะ เรียกว่าเงื่อนประมงหรือว่าหัวล้านชนกันค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเวลาเราลูดก็จะมากบประกบกันแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ เราสามารถเอาออกและลูดเข้าอย่างนี้ได้ค่ะ เรียกว่าเงื่อนประมงหรือว่าหัวล้านชนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เงื่อนสุดท้ายคือเงื่อนที่ห้า คือเงื่อนตะกรุดเบ็ดค่ะ เงื่อนสุดท้ายนี้เราจะใช้แขนของเราแบบนี้นะคะ แล้วใช้ปลายเชือกด้านเดียว คือเราจะเอาปลายเชือกพาดไปข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ พาดแขนเรานะคะ จากนั้นแล้วเราก็พาดเหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ แล้วเราเราเห็นบ่วงอันนี้ไหมคะ จากนั้นเราก็นำปลายเชือกอันนี้ลอดใต้บ่วงมาค่ะ แล้วดึงแบบนี้ค่ะ ดึงไม่ต้องแน่นมากค่ะ ระวังจะเจ็บแขน ก็คือเมื่อเราได้เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือเงื่อนตะกรุดเบ็ดค่ะ ต่อไปเรามาชมประโยชน์ของแต่ละเงื่อนกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของเงื่อนพิรอดมีดังนี้ คือ หนึ่ง ใช้ผูกผ้าพันแผล ผูกชายผ้าทำสลิงคล้องคอ สอง ผูกเชือกรองเท้าปลายกระตุกสองข้าง และทำโบ ประโยชน์ของเงื่อนขัดสมาธิมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ต่อด้ายต่อเส้นไหมทอผ้า สอง ใช้ต่อเชือกที่ค่อนข้างแข็ง เช่น เถาวัลย์ค่ะ ประโยชน์ของเงื่อนบ่วงสายธนูมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ต่อเชือกเท่ากันเหนียวเท่ากัน สอง ใช้ผูกปลายเชือกเส้นเดียวกันเพื่อผูกมัดห่อสิ่งของและวัตถุต่างๆค่ะ ต่อไปประโยชน์เงื่อนที่สี่ เงื่อนประมงหรือเรียกว่าหัวล้านชนกัน มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ต่อเชือกสองเส้นที่มีขนาดเดียวกัน สอง ใช้ต่อเชือกที่มีขนาดใหญ่ที่ลากจูง เงื่อนตะกรุดเบ็ดมีประโยชน์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ผูกบันไดเชือก บันไดลิง เช่น ผูกประกบ และผูกกากบาทค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบคลิปในการสอนทำเงื่อนลูกเสือทั้งห้าเงื่อน อย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกทำบ่อยๆนะคะ หากผิดพลาดประการใดดิฉันขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ